สวัสดีครับผม สวัสดีเทพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผมบ้านนาสว่างดีเด่นครับ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้นะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็เสนอเมนูแบบบ้านๆคือเก่านะครับ มื้อนี้ เอาเป็นแกง วุ้นเส้นนะครับ นี่วุ้นเส้น นะครับเส้นกำลังงามเลยนะครับ ใส่ปลาย่างนะครับ เครื่องแกงเขาก็บ่มีอะไรนะครับก็มีกะทินะครับ แล้วก็มีพริกแกงแล้วก็หอม แล้วก็ใบมะกรูดพริกแค่นี้นะครับเนาะ เห็นพริกเห็นเครื่องแกงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม มื้อนี้ก็เฮ็ดเป็นเมนูบ้านๆที่เก่านี่แหละ นะครับ จะเป็น แกงวุ้นเส้นปลาย่างนะครับผม จะมาเบิ่งกันครับ สวัสดี เคี่ยวกะทิครับบัดนี้ นี่ กะทิครับเคี่ยวกะทิก่อนครับ เคี่ยวกะทิมันแตกก่อนครับ เคี่ยวกะทิก่อนครับ ครับผมบัดนี้ เอาเคี่ยวกะทิแตกมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็นี่ครับพริกแกงครับ พริกแกงลงเลย นะครับพริกแกง พริกแกงลงเลยครับ หัวพริกแกงเข้าไป เคี่ยวพริกแกงนะครับกับกะทิให้มันเข้ากันนะครับ มันก็บ่ยากนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาบานาจะแปลนกล้องมา นี่ครับประมาณนี้หม้อเขาก็เดือด นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับก็ ทำหม้อเขาเดือดได้ที่แล้วก็ ครับผมบัดนี้ หม้อเดือดได้ที่แล้วนะครับเขามาปรุงรสกันเลยครับบัดนี้ นะครับ บานาขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ครับผมบัดนี้หม้อเดือดได้ที่แล้วนะครับเนาะ มาปรุงรสกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บ นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ เอาไปเลยครับ น้ำปลา ประมาณนี้ครับ ชูรสเล็กน้อยครับ <coughs> เพิ่มความแซ่บเข้าไป แล้วแต่ผู้มักนะครับ บางคนก็ใส่ผงชูรสบางคนก็บ่ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะมานี่ก็ รอให้หม้อเดือดนะครับ หม้อเดือดแล้วก็ เอาปลาย่างลงครับ ครับผมมาในหม้อเขาเดือดได้ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เขาปรุงรสไปแล้วนะครับมานี่ก็ ขั้นตอนต่อไปนี้ครับ ปลาย่างลงเลยครับ ปลาย่างลงครับบาดนี้ ปลาย่างลงแล้วครับบาดนี้รอให้ปลาเขาสุกแล้วก็ บ่โดนครับปลาสุกก็มุดเส้นใส่แล้วก็ พวกหอมพวกนี้ ใบมะกรูด ลงไปนะครับ เดี๋ยวไปย่างเดี๋ยวจะมาเหมือนกันครับ เอาครับบาดนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ บ่ว่าสิเป็น นี่ครับปลาเขาสุกแล้ว นะครับปลาย่างสุกแล้วหม้อก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับบาดนี้ เอาวุ้นเส้นลงเลยครับวุ้นเส้นของนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ สีสันสวยงามนะครับบาทนี้ ครับไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ นี่ครับหอมลงเลยหอมหวยเลย นะครับ ต้นหอมลงไป ใบมะกรูดครับบาดนี้ ใบมะกรูด โรยหน้าลงไปครับ เพิ่มความหอมนิดนึง ครับผม พริกโรยหน้าครับบาดนี้ พริกแดงโรยหน้านะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยววันหน้าจะแพนกล้องเบิ่งครับบาดนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิดแก๊ส โอ้หม้อเดือดบูบเลย นะครับ เสร็จแล้วครับ คือพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ แกงวุ้นเส้นปลาย่างนะครับผม เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆนะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ก็ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอจนจบนะครับก็ วันนี้ก็บ่มีหลายนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับมีโชคตลอดปีนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ